สวัสดีค่ะ พบกับแม่จินฮี by Korea เช่นเคยค่ะ ช่วงนี้เกาหลีโควิดระบาดเร็วมากนะคะ ตั้งแต่วันนี้ก็ 569 คนเข้าไปแล้วค่ะ จะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังใส่หน้ากาก ล้างมือกันทุกครั้งที่ออกจากบ้านแล้วก็กลับเข้าถึงบ้านนะคะ วันนี้แม่จินฮีก็ไปทำธุระในเมืองก็จะเอาบรรยากาศเมือง수원นะคะ ในช่วงโควิดมาฝากค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จินฮีจะพาแวะมาดูเสื้อผ้าชั้นใต้ดินอยู่수원หยอกนะคะ ลดราคากระหน่ำแต่ว่าไม่มีคนซื้อค่ะ ปกติแล้วบริเวณนี้นะคะ จะมีคนเดินเพ่นพ่านแทบจะชนกัน วันนี้ค่ะไม่มีคนเลยค่ะ มีแค่คนสองคนเดินผ่านไปผ่านมานะคะ เป็นบังเอิญจริงๆค่ะ ออกจากบ้านคนละเวลากับสามีมาเจอกันได้ยังไงก็ไม่ทราบนะคะ พอมาถึงตลาดยองดงก็มาเจอแกกำลังเดินออกมาค่ะ จำเป็นต้องไปด้วยกันนะคะ เดินริ้วๆเร็วมากไม่รอเลยค่ะ ค่ะ มาชมตลาดยองดงด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็เห็นไหมคะ ไม่ค่อยมีคนเดินเลยค่ะ ในตลาดก็จะมีเสื้อผ้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็มีผ้าห่ม มีชุดฮันบกด้วยนะคะ ชุดประจำชาติของเกาหลีค่ะ พอข้ามสะพานเดินมาด้านหลังก็จะเป็นพวกตลาดสดนะคะ ขายพวกปลา ปลาทะเล แล้วก็อาหารค่ะ อันนี้เป็นร้านดองปูทะเลแล้วก็ยำนะคะ ที่เป็นสีแดงนี่เป็นยำค่ะ ที่อยู่ในถ้วยก็จะเป็นปูดองซอสนะคะ
만씩 담아놨어요. 500g씩 담아놨어요.
맛있어요?
맛있어요. 이리 줘요. 내가 봉지 넣어드릴게요.
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างตลาดทั้งสองแห่งนะคะ ก็เป็นเวลากำลังเที่ยงพอดีนะคะ คนก็เริ่มจะออกมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะขึ้นนะคะ ในตลาดห้างร้านต่างๆนะคะ นับตั้งแต่เสื้อผ้าอาหารของใช้ทุกอย่างค่ะ จะนำเข้าจากจีนทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่านำเข้าจากจีนนั้นในราคาที่ถูก แต่กลับมาขายให้เราในราคาที่แพง 2-3 เท่าตัวนะคะ เดินผ่านร้านขายผลไม้ก็แวะซื้อมะนาวค่ะ แวะมาร้านขายเค้กนะคะ
이거
เค้กร้านนี้อร่อยค่ะ
작 은 거
이거 말씀하시는 거예요?
예, 녹차 케이크.
29,000원이에요. 다 2호 사이즈는요.
저기는 크네, 약간. 3만.
아, 어떤 거? 이 밑에 건 35,000원이고요. 위에 거는 29,000원이고요.
어떤 거 살래? 이거 살래? 이거 살래? 이거 사.
เค้กร้านนี้อร่อยค่ะ เขาทำเองใหม่ทุกวันนะคะ แล้วก็ขายถูกกว่าร้านอื่นๆด้วยนะคะ
드릴까요?
아니, 조금 됐어요.
예. 59이요.
네. 39,000원?
35,000원이죠?
네, 35,000원이요.
예.
테이프 좀 여기 좀 붙여고.
예, 해드릴게요. 테이프 붙여달라고 해서 붙여드린다고요.
저기서 가게는. 그렇지. 가게 주인은 거 좋지.
아니요, 2층에 있어요.
รถประจำทางก็ว่างนะคะ ไม่มีผู้โดยสารค่ะ มีคนสองคนเท่านั้นเองค่ะ
이용하여 요금 할인 혜택을 받으시기 바랍니다.
이번 정류장은 수원역 AK플라자입니다. 다음 정류장은 수원역 환승센터입니다.
This stop is Suwon Station, AK Plaza.
ด้านหน้า수원ยอกก็จะมีเกาะกลางถนนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นห้องชั้นใต้ดินนะคะ มีร้านค้าต่างๆค่ะ ปกติสถานีรับส่งผู้โดยสารตรงนี้นะคะ คนจะเยอะมากค่ะ เดินเพ่นพ่านตลอดทั้งวัน แต่มาวันนี้นะคะ แทบจะนับได้เลยค่ะ ไม่ค่อยมีคน ร้านค้าต่างๆก็ปิดตัวลงเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศการเดินทางการเดินตลาด ในช่วงโควิดมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจากก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ